Time Travel นะคะ อนาคตอันใกล้ <laughs> ที่กำลังจะมานะคะ เรามาดูอนาคตกัน กับการนั่ง Time Machine ไปนะคะ จะเกิดสิ่งใดขึ้นกับคุณนะคะ อนาคตอันใกล้ของคุณนี้ ตื่นเต้นเนาะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ เริ่มกันเลยค่ะ 12นะคะ 12นี้จะเป็น energy ที่ คล้ายๆเจ้าแฮงแมน เดี๋ยวนะ 41ความตรงไปตรงมานะคะ มันเป็นอะไรที่ แสดงว่าเรื่องนี้ยังไงมันก็ต้องเกิดนะคะ แล้วก็ชัดเจนมันถูกจัดล็อกไว้แล้วนะคะ ตรงไปตรงมาชัดเจนมากๆ มาดูว่าจะเป็นช่วงไหนอะไรยังไง ขอให้ไพ่บอกเล่ามาเลยนะคะ หนังสือเหรอ หลายคนกำลังพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ ทางด้าน ปัญญาญาณนะคะ องค์ความรู้ต่างๆนานานะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะเจอคำว่า the key เหรอ ปลดล็อกอะไรอย่างงี้ก็ได้ เอาว่าอนาคตอันใกล้ของคุณนะคะ คุณจะมีคำว่าความแกร่งนะคะ ความแข็งแกร่งทางจิตนะคะ ทางจิตใจอะไรอย่างเงี้ย คุณจะเป็นคนที่สตรองแล้วก็จะมีคำว่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ คุณมีการแบบ เพิ่มพูนความรู้มากขึ้นเลยอะ่ะ ดูสิ มีความแกร่งแล้วก็มีพลังจิตด้วยนะคะ อันนี้ออกจะเป็นเชิงแบบว่าสายจิตวิญญาณนิดนึงเนาะ ความวิตกกังวลนะคะ ความวิตกกังวล ช่วงที่คุณมาเจอคลิปนี้ก่อนหน้านี้ได้ไม่นานอ่ะ คุณเจอเรื่องบางเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันเครียด มันวิตกกังวลนะคะ เกิดขึ้นกับคุณ แต่มันก็ผ่านพ้นไปได้แล้วนี่ นะคะ มันกำลังจะผ่านพ้นไปอีกไม่นานนะ inspiration ขึ้นมา ตัวเราเองได้ get บางอย่าง get idea get แบบแรงบันดาลใจนะคะ ที่จะเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำคนเดียว หรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณแบบ เข้าสู่การแบบทำงานเป็นทีม หรือว่า มีการแบบแสดงความสามารถต่อหน้าสาธารณชน การแข่งขัน การสอบ การอะไรต่างๆนานา หรือการนำผลงานออกสู่สาธารณะอันนี้ชัดเจนโดดเด่นมากๆเลย นะคะ นี้มาดูว่าในอนาคตอันใกล้นะคะ จะมีเรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง หมอโบรู้สึกว่าตอนนี้คุณก็ชัดเจนกับเป้าหมายของคุณเรียบร้อยแล้ว คุณแค่พัฒนาคำว่ารายละเอียดเป้าหมาย detail information ของคุณเท่านั้นเอง มาดูว่าไฮไลท์ในอนาคตอันใกล้ของคุณ เดี๋ยวจะบอกว่ากี่เดือนใจเย็นๆ ไฮไลท์อนาคตอันใกล้นี้ Engagement Engagement ความกระตือรือร้นนะ Intuition อันนี้ก็เป็นองค์ความรู้นะคะ เป็นปริชาการแบบว่าเข้าถึงองค์ความรู้ พลังแห่งขุมปัญญาของคุณนะ แล้วก็ว้าว ยินดีด้วย abundance นะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ เกิดขึ้นในชีวิตคุณ อนาคตอันใกล้ เหมือนคุณน่ะ ได้ทำอะไรบางอย่างนะคะ ในสิ่งที่แบบ เป้าหมายภายในของคุณอยากจะทำนะคะ แล้วคุณก็ทำได้ คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณมี คุณเป็น คุณได้ แล้วก็คุณอยู่นะคะ ในอนาคตของคุณ หมอโบไม่รู้อีกกี่ปี เดี๋ยวจะบอก อ่ะ cooperation เหมือน คุณจะได้แบบเจอผู้คน คุณจะมีทีมงาน คุณจะได้ร่วมงานกับผู้คนมากหน้าหลายตาเลยทีเดียว นะคะ เป็นแบบ วางแผนร่วมกันทำงานเป็นทีม หรือมีแบบองค์ประชุมอะไรอย่างเงี้ย เอาตรงๆคือจะได้มีการร่วมงานนะคะ กับ คนหลายคนน่ะ จะได้คุณจะมีคนเข้ามาร่วมงานด้วยก็ว่าไปได้นะคะ หรือคุณจะได้ไปร่วมงาน กับที่ใดที่หนึ่ง สถานที่ก็ได้ Family ขึ้นมา เอาละ แล้วคุณก็จะมีคำว่าครอบครัว support หรือว่าบางคนก็แบบตัดสินใจนะคะมีครอบครัวความสุข หรือว่าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะ ของคุณในวันนั้น ถ้าวันนี้คุณกังวลอยู่ แต่มันขึ้นมาว่าครอบครัวนะคะ ก็คือดีมากๆ ทีนี้มาดูว่าอนาคตเนี่ยมันตอนไหน ขอใช้ไพ่ deck นี้เนาะ เป็น timing นี้คือระยะเวลานะคะ ขอระยะเวลาหน่อย Not need หมายความว่าไง Not in this lifetime ไม่ใช่ในชีวิตนี้ หมายความว่ายังไง เดี๋ยวนะ 12 months from now อ่ะ 12 เดือนต่อจากนี้ แต่เป็นสิ่งที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น หนึ่งในนั้นเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น แล้วก็มี October ว้าว October วันที่ 24 เลยเหรอ ถ้าไม่ แต่มันชัดคือวันที่ 24 October <laughs> หรือว่านะคะเป็นเดือน October October ก็เดือนอะไรนะ เดือนตุลาคมค่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ถ้าแบบว่า ให้ช้าเลยนะ ก็คือ หมอบอกว่าเป็นเดือน 12 หรือว่า 12 เดือนนะคะ แล้วก็เป็นเดือน October นี่ก็เป็นตุลาคม มาดูว่ามันจะมี something นะคะ ที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แหละ คุณจะได้ไปร่วมงานกับใครสักคน แล้วคุณก็จะมีการใช้ intuition ของคุณ ใช้องค์ความรู้ของคุณ หรือคุณอาจจะได้เข้าไปแบบศึกษาศาสตร์ใหม่ๆ หรือไปแบบทำกิจกรรมหมู่ หรือว่าไปร่วม อะไรนะ เข้าคอร์สอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วมันจะมีคำว่า ความอะไรล่ะ ความคืบหน้าของบางอย่างนะคะ แล้วก็ intuition มันคือปรีชาญาณคุณเหมือนคุณจะกระตือรือร้นกับสิ่งนี้ แต่หมอรู้สึกว่ามันเป็นการเรียน การแสวงหา แล้วก็การงาน นะคะ แล้วก็มันเกี่ยวกับผู้คนนะคะ ส่วนด้านความสุขของคุณนะคะ แต่หมอเอาตรงๆนะคะ บางสิ่งจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนตุลาคม แล้วบางเรื่องอะอย่างเช่นครอบครัว หรือว่าความแบบ มั่นคงอะไรอย่างเงี้ย อาจจะ เดือน 12 หรือว่า 1 ปีจากนี้นะคะ ที่แบบคุณจะได้แต่งงานหรืออะไรอย่างนี้ ก็มีนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ abundance นะคะ คุณจะมีคำว่าความอุดมสมบูรณ์นะคะ ไม่ได้เดือดร้อนแหละ ไม่ได้เดือดร้อนนะคะ แต่บางเรื่องมันยังไม่ได้เกิดขึ้นในชีวิตคุณเลย น่าจะเป็น เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน บางคนไปสอบแข่งขันกับสิ่งที่ไม่เคย บางคน เกี่ยวกับงานวิจัย งานกลุ่ม งานอะไรนี่แหละ ที่คุณไม่เคยทำแล้วคุณกำลังจะไปครั้งแรกไปร่วมงานกับคนที่มีความสามารถอย่างเงี้ย นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เซิร์ฟกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ